สวัสดีครับนีสวัสดีครับวันนี้น้องภูมาที่มาที่ไหนเอ่ยมาลตัสมาเราจะเดินไปดูของกันปะพี่เป็นโนพาน้องไปหน่อยเุณจะไปดูอะไรครับรอด,ด้วยครับมีอะไรบ้างเนี่ยไม่ใช่หรออันนั้นเป็นชุดเครื่องครัวน้องภูมีแล้วไงลูก นภูมมีแล้วมีแล้วอันนี้หนาเอาอันไหนฮะอุนน้ยดูอันนี้อะไรนี่นี่อะไรวีซ่นนาพิเศษอ๋อก็เหมือนของน้องภูมิแหละอยู่บ้านนะที่มันเป็นวีซ่าจำลองอ่ะนะ มีเกมตัวนี้ด้วยนะเนกมนะมีตั้งหลายอย่าง,งอ๋อเขาเซลล์หลายอย่างอยู่นะวันนี้นะอันนี้เกี่ยวกับบล็อกอันนี้เก็บอมาจากหนะคะเนเอออันนี้เขาลดเยอะอยู่นะของกันต่อตอนนี้ภูมิได้อะไรบ้างนะเนี่ย ได้ทิชชู่ได้น้ำปลาใช่ไหมได้ตับไก่ไปดูอะไรต่อดีลูกอันนี้โซนอาหารสดเนาะไปดูต่อใช่ไหมครับน,นี่ผูเสรเสื้อโลตันมาด้วยนะตรวจงานผู้จัดจาการมาเช็คงานตรวจงานมีจุดล้แอลกอฮอลใช่ไหมคะ ม,มาตรการโควิดเรายังคงต้องดำเนินการต่อไปค่ะไปต่อกันเถอะแล้ก็จะพยายามซื้อของ,งไ,ไ,ไม่เก็บแล้ว <laughs> ชุดอุปกรณ์เครื่องทำไฟฟ้าไปดูตู้เย็นกันดูตู้เย็นกันอ๋อ เจ็0พันเก้าอยก้าสิบมีพวกหม้อตม้มปิ้งย่างเอาอะไรครับเอาอะไรครับตรงนู้นเหรอดูอะไรดูกระทะเหรอดูกระทะปิ้งย่างกลุ่มเ,เล็กกว่าขนาดเท่ากันเลยนอ๋ยังไม่เปิดเลยจะเปิดพเพราะลมเทสเหรอ ดดกดอันที่สองครับโบนันที่สองโอเคเอเกย์อันที่สาม Very good เย็นเลยเย็นสบายเย็นไหมอ่ะลมพัดแล้วเนี่ยปิดพัดลมไหมครับลมเย็ยยนเย็นเหรอลมพัดหน้าเต็มเต็มเลยเนี <laughs> ่ยเป็นแบบพระเอกงมิวสิกวิดีโอ <laughs> ปิดพัดลมไปดูข้างหน้ากันป่ะเสร็จแล้วนะซื้อของเสร็จแล้วปิดอันล่างครับอันล่างอันข้างล่างสุดเลยลูกโอเคถูกต้องกดอีกครั้งนึงปุ่มหนึ่งลูกกดลึกๆกดให้ลงเลยครับกดข้างล่างกดข้างล่าง้องอันล่างสุดสิพี่ปิดอันนั้นแหละกดแรงๆกดลงไหนกดตรงเบอร์ศูนย์นี่ไงครับลูกนี่ปึ่มโอเคดับแล้ว ไปต่อข้างบนจะเป็นเปิดข้างล่างจะเป็นปิดครับเดี๋ยวขวาน่าจะเสร็จแล้วของไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มแล้วไปจ่ายตังค์ดีกว่าเหรอจะใช่เพราะว่ามันจะเลอะน้ำคูิกินแบบนี้นะนี้เนาะ แพดเดนป,ป๊อ <laughs> ปโอ้รู้จักเรื่องเนาะแมกนัมภูมิ้าเยอะจังดูมันละลายหมดเขากินทีละนิดอันทีละอันเองอันนี้ไม่อร่อย,ม,ออยมันเป็นขมนะน้ำพภูมน่าจะกินไม่ได้<อ>เป็นชอ็อกโกแลตโกโก้ขม <laughs> ไปแล้ว ลูกพูดได้ช้อนหรือยังลูกช้อนไอติมดเดี๋ยวเอาช้อนไอติมด้วยให้เอาคนละอันเอาไป,ปาไปจ่ายตังค์ทางนั้นอไไเอารถเข็นไปจ่ายตังค์มาเดินมาจ่ายตังค์ทางนี้ทางนี้ลูก<อ>จะอยากไปกดตู้ซื้อของยังไ,ไงตู้ ตู้โลตาสว่าจะให้ซื้อเอานมและตะซอ,อยก็ได้ไหมเอานมตะชอยนะอ่ะดูขั้นตอนนมนี้มีรึิปบ่านเอา,อเอาอพูดจะเอานมไหมลูก นมแลตตซอยไม่อันนั้นน้องูไม่กินหรอรมแรตาซอยอ่ะอวอ๋อเซลลี่นี่หรอไม่เอาหรอเจ้าสีม่วงหรอแรตตาซอยยังไงใช่ไหมใช่ไหมอายอดเงินองมาดูตรงนี้ อยากเงินเสร็จแล้วครับนอนสิกระดูนารอสักครู่เห็นไหมมันจะหล่นลงมาดูี่นั่นหล่นลงมาแล้วไดนก้แล้วไงเปิดแล้วนกมาเลยอีอมาหยิบเร็วเดี๋ยวเราเพิ่งเขายังไม่เปิดมันยังไม่เด้งในไงเสียงมาแล้วเย โอเคไนช์เชว์ไนช์โชว์ได้น้อมโอเคเรียบร้อยพอแล้วลูกน้องภูมิได้อติมมาแล้วอ่าเดี๋ยวแกะกินอ่าแกะแกะกินไอติมก่อนกลับบ้านเนาะอยากกินไอติมอ่าจะได้กินกับพี่แล้วดูพี่ด้วย กินไอติมด้วยกันก่อนกินเสร็จแล้วค่อยไปล้างมือในห้องน้ำจะได้กลับอ่าแกะช่วยเลยครับแกะถ้วยเลยว้าว,าวาดูชิดูสิบอ้นํน่ากินจังเลยในชิ้ชิ้อร่อยไหมครับเอาเก้าอี้มานั่งเลยเถอะอร่อยไหมครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็จะค่อยกลับบ้านกันนะคะวันนี้ดีฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวให้น้องคมกินไอติมเนาะกินเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านแลละอ่ะวันนี้คลิปวันนี้คลิปมาโรตันวันนี้แค่นี้ก่อนดีไหมลูกอ่ะน้องภูมกินก่อนลูกอ้ามคำใหญ่เลยอืออร่อยเชียวครับถ้างั้นบอกบอกเพื่อนๆหน่อยลูกคูมกดไลค์กดติดตามให้น้องรูเป็นกำลังใจให้ภูม้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเนาะน้องคงกินไอติมเสร็จก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเย